อันนี้นี่ย้อนกลับมาหาผู้ใหญ่เลยนะกลับมาหาผู้รู้เลยนะ ว่าเวลาที่เรารู้ว่าคือคนที่เป็นผู้รู้เนี่ยต้องเรียนรู้นะต้องเรียนรู้ความขัดแย้งนะ แล้วก็ต้องเรียนรู้คน เรียนรู้ธรรมชาติของคน ไม่ใช่ว่าเรามีความรู้อย่างเดียวแล้วเราก็จะสอนจะสอนจะสอนเดียวนะอันนั้นไม่ใช่แนวท่านนบีนะ คือเราต้องกว้างนะพี่น้องถ้าจะเป็นดาอีเนี่ยจะเป็นคนทำการดะวะเนี่ยต้องกว้างแล้วต้องรู้วิธีการของท่านนบีคือท่านนบีได้สอนเราถึงการดะวะถูกไหม
ครับ
แล้วท่านนบีสอนเราในเรื่องของความรู้ที่จะไปดะวะและท่านนบีสอนเราถึงเรื่องวิธีการที่จะไปดะวะ เพราะเราต้องเข้าใจคนว่าเด็กรุ่นใหม่เนี่ยเด็กที่กำลังศึกษากำลังเรียนรู้เนี่ยคือกำลังร้อนแล้วกำลังเรียนด้านเดียว เขายังไม่ได้เรียนการวิเคราะห์ยังไม่ได้เรียนว่าคือมีเวลาความขัดแย้งระหว่างอุลามะเนี่ยว่า ทัศนะนั้นเขามีความเห็นยังไงแล้วเขามีหลักฐานแบบไหนอะไรยังไงพี่น้องสังเกตนะว่า
ครับ
คนที่อ่านหนังสือเยอะๆเนี่ย จะเบาลง เพราะว่ารู้เหตุผลของฝ่ายตรงข้าม
ครับ
แล้วก็เข้าใจเขา แต่เด็กรุ่นใหม่เนี่ยเด็กที่กำลังร้อนๆเนี่ยนะ เราจะเห็นว่าเด็กที่กำลังร้อนๆเวลาที่เกิดความขัดแย้งแล้วเนี่ยเขามักจะ ปัญหามักจะมาจากคนกลุ่มนี้ มักจะมีคำพูดอะไรที่แปลกๆปลอมๆมาคำพูดอะไรที่มันรุนแรงออกมาเนี่ยนะอันนี้เนี่ยนะบ่งบอกให้รู้ถึง อาจารย์ที่เป็นอาจารย์เขาเนี่ยไม่อบรมเรื่องนิสัย ไม่อบรมเรื่องของมารยาทเวลาเรารู้ว่าเด็กชุดนี้จะเป็นคนที่ ร้อนเนี่ยจะเป็นคนที่ร้อนแรงเนี่ยเราต้องคอยปรามเขาถ้าเป็นลูกศิษย์เรานะ
ครับ
ต้องคอยปรามเขาต้องคอยห้ามเขาต้องคอยบอกเขาถึงเรื่องมารยาทถึงเรื่องการเรียนรู้ถึงเรื่องความขัดแย้งถึงเรื่องความเข้าใจ แล้วมันก็จะได้มาคือในสมัยท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยนะ
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
เวลาที่บรรดาซอฮาบะห์ได้ขัดแย้งกันเนี่ยหรือเวลาที่มีการขัดแย้งกันจะระหว่างซอฮาบะห์หรือว่าจะมีคำถามจากใครแต่ละใครมาเนี่ยเขาก็จะมาถามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซึ่งมีคำถามมาหาท่านนบีเนี่ยมากมายที่อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวไว้ในอัลกุรอาน นะคือเราจะได้ยินในหลายๆอายะนะที่ มีคำถามว่ายัสอาลูนะกะพวกเขาทั้งหลายถามเจ้า
ถามเจ้านี่หมายถึงถามท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ยัสอาลูนะกะถึงจะถามเจ้าถึงสิ่งนั้นถึงสิ่งนี้เนี่ยอย่างเช่นในอายะที่อัลลอฮฺตะอาลาบอกยัสอาลูนะกะมาดาอุฮิลละละฮุม พวกเขาถามเจ้าว่า อะไรที่เป็นที่อนุมัติให้กับพวกเขา วะยัสอาลูนะกะมาดายุนฟิกูนพวกเขาทั้งหลายถามเจ้าว่าจะให้พวกเขาทั้งหลายได้ทำการบริจาคอะไร ยัสอาลูนะกะอานินอะฮิลละ พวกเขาทั้งหลายถามเจ้าถึงอะฮิลละถึงอะไรว่าอะฮิลละเนี่ยคืออะไรกุลฮิยะมะวากีตุลินนาสวัลฮัจญ์ อัลลอฮฺท่านนบีจงบอกว่ามันคือมะวากีตคือสัญญาณเวลาให้กับมนุษย์และในเรื่องการ ของการทำฮัจญ์ ยัสอาลูนะกะอานิชชะฮริลฮารอมพวกเขาทั้งหลายถามเจ้าถึง เดือนที่เป็นเดือนแห่งการต้องห้าม แล้วท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็เป็นคนที่คอยตอบ
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
จะมีคำถามหรือจะมีปัญหาอะไรระหว่างซอฮาบะห์หรือว่าระหว่าง
ขอตอบคำถาม
พวกยิวระหว่างอะไรเนี่ยเวลามาหาท่านนบีเนี่ยท่านนบีก็จะเป็นคนที่คอยตอบอันนี้คือในตอนที่ท่านนบีได้มีชีวิตอยู่
ครับ
จบที่
คำตอบของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
คำตอบท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
อาจารย์ผมถามต่อเลย คือความขัดแย้งของซอฮาบะห์เนี่ย พอมีความขัดแย้งกันแล้วกลับไปหาท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แล้วท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ เป็นผู้ตอบ
ครับ
ในแต่ละคำถามในแต่ละเรื่องราวท่านเป็นคนแก้ปัญหา ทีนี้หลังจากที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเสียชีวิตไปแล้วรวมถึงในยุคนี้เนี่ย พอมีเกิดความขัดแย้งแล้วเนี่ย ท่านนบีไม่ได้อยู่ตอบแล้ว เรา ต้องทำยังไง
อันนี้แหละ คือประเด็นที่เราจะพูดคุยกันก็คือหลังท่านนบีเสียชีวิตไปเนี่ยนะความขัดแย้งเกิดขึ้นคือเรา ก่อนอื่นเลยนะเรามาดูก่อนว่าความขัดแย้งเนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่ท่านนบีเสียชีวิตไป
ครับ
เคยให้พี่น้องได้ดูตัวอย่างนะพี่น้องดูตัวอย่างความขัดแย้งของบรรดาซอฮาบะห์นะ
ครับ
ตอนท่านนบีเสียชีวิตเนี่ย ซอฮาบะห์ขัดแย้งกันว่า ท่านนบีเสียชีวิตหรือเปล่า เราจะได้ยินในประวัติท่านนบีนะว่าพอท่านนบีเสียชีวิตเนี่ยนะบางรายงานบอกอุมัรชักดาบออกมา
ครับครับ บางคน ไม่ยอมรับว่านบีเสียชีวิต
ไม่ยอมรับว่าท่านนบีเสียชีวิตบอกท่านนบีได้สลบไป หรือบางคนบอกว่าท่านนบีได้ จะเดี๋ยวจะกลับมา หาเรานะแล้วอุมัรได้บอกใครบอกว่ามุฮัมมัดเสียชีวิตฉันจะตัดคอมันฉันจะอะไรมัน
คือถ้าเรา ย้อนดูตอนนี้เนี่ย เราอาจจะรู้สึก ไม่ถึงนะว่า เอ้พออุมัรชักดาบออกมาแล้วใครบอกว่าท่านนบีเสียชีวิตแล้วฉันจะฟันคอมันเนี่ย เรายังพอรู้สึกว่าเฉยๆนะครับ แต่พอได้เอาอารมณ์ได้เอาความรู้สึกไปถึงตรงนั้นเนี่ยก็คือเป็นการขัดแย้งที่มีการชักดาบมีการเงื้อมีการแบบว่าคือถ้าใครพูดฉันจะฟัน
จริง
ถ้าในยุคนี้เปรียบประหนึ่งกับการชักปืนออกมาแล้วใครไม่เห็นด้วยกับเราเจอแน่ๆอะไรประมาณนี้
ยิง ชักปืนในสภาอะไรเงี้ย
เพราะฉะนั้นในยุคนี้เนี่ยการขัดแย้งเนี่ยเราสามารถเอาแบบอย่างของซอฮาบะห์ เราสามารถเอาแบบอย่างของการขัดแย้งที่เกิดขึ้นหลังจากท่านนบีเนี่ยมาเป็นตัวอย่างได้อย่างดีมากๆเลยเพราะว่ามองดูการขัดแย้งในยุคนี้เป็นเรื่องของการขัดแย้งธรรมดาเลย ธรรมดาเลยเพราะว่าในยุคนั้นนี่อุมัรถึงก็ชักดาบใครพูดว่าท่านนบีตายเสียชีวิต เพราะนั้นมันเป็นการขัดแย้งที่ค่อนข้างจะ
รุนแรง
รุนแรง รุนแรงนะครับรุนแรง
อันนี้ที่ต้องการให้พี่น้องรู้เนี่ยคืออยากให้พี่น้องรู้ว่าเวลาเขาขัดแย้งกันเนี่ยแล้วเขาทำยังไง
ใช่ครับ ชักดาบมาแล้วเนี่ยใครพูดนบีตายกูฟันเนี่ย
เอาละใครพูดมา อบูบักรมาถึงอบูบักรมาแล้วก็บอกว่ามังกานะยะบุรุมุฮัมมัดันฟินมุฮัมมัดันกอดมาตใครบอกว่ามุฮัมมัด ใครที่อิบาดะห์ต่อมุฮัมมัดตอนนี้มุฮัมมัดเสียชีวิตแล้ว วะมันกานะยะบุรุลลอฮ์ฟินัลลอฮ์ฮัยยุลลายะมุตส่วนใครที่อิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์อัลลอฮ์เป็นผู้ที่ทรงเป็นและไม่มีวันตาย
นี่คืออบูบักร
อบูบักรออกมาแล้วก็อ่านอายะกุรอาน นะอินนะกะมัยยิตูอินนะฮุมมัยยิตูนแท้จริงเจ้านั้นเสียชีวิตอุมัรพอได้ยินอายะ จบ
เก็บดาบ
เก็บดาบจบเลยเหมือนกับบอกว่าเหมือนกับฉันไม่เคยได้ยินอายะนี้มาก่อนเลย อ่ะท่านนบีเสียชีวิตละ ขัดแย้งกันต่อ ว่า จะฝังท่านนบีที่ไหน
ขัดแย้งกันด้วย
<coughs> ขัดแย้งกันอีกนะชาวมักกะบอกว่าท่านนบีเกิดมักกะ
ต้องฝังมักกะเหรอ
ไปฝังที่มักกะ อีกกลุ่มนึงบอกว่าบรรดาอุลามะเนี่ยบรรดานบีเนี่ย
ครับ
ส่วนมากแล้วถูกฝังที่บัยตุลมักดิส
เบตุลมักดิสก็คือที่
ที่ปาเลสไตน์
ปาเลสไตน์
เยรูซาเล็มนะถูกฝังที่นั่นเพราะฉะนั้นต้องเอานบีไปฝังที่นู่น
ครับ
อีกกลุ่มนึงบอกว่าท่านนบีมาเสียชีวิตที่มะดีนะห์ท่านนบีฝังที่มะดีนะห์แหละ
สามที่ละ
สามที่เลย ขัดแย้งกัน
อยากจะให้นบีฝัง
จนกระทั่งว่าซอฮาบะห์ท่านหนึ่งได้มาบอกว่าฉันเคยได้ยินท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าอัลอัมบิยะยุดฟานูนะฮัยซุยะมูตูน
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
บรรดานบีเนี่ย จะถูกฝังในที่ที่เขาเสียชีวิต
จบไหม
จบ
จบด้วยกับ
ตัวบท
ตัวบทจบด้วยกับหลักฐาน
ที่มันชัดเจน หลักฐานที่มันชัดเจนเพราะอันนี้คือบางตัวอย่างนะที่มันเกิดขึ้นตั้งแต่ซอฮาบะห์ได้จบไป
อาจารย์กำลังจะบอกว่า หลังจากที่ท่านนบีเสียชีวิตไปแล้วเนี่ย พอมีความขัดแย้งเข้ามาเนี่ย ไม่ว่าจะใครอบูบักรเข้ามาซอฮาบะห์เข้ามา เอาหลักฐานมา ทุกคน จบ
จบ